โอ้ mythical เอาละครับทุกคนฮะนี่คือเกม Fisch นะครับหลังจากที่ดูบิ๊กซื้อเกมนี้ไปนะฮะและเกมเริ่มกลายเป็นเกม obby นะครับคนเล่นก็เริ่มลดลงนะฮะจากหลักแสนนะครับตอนนี้เหลือแค่หมื่นกว่าๆเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้มีข่าวใหม่ล่าสุดใน Discord ของ Fisch นะครับนี่คือคุณเนทเจ้าของเก่าของ Fisch ก่อนขายให้ดูบิ๊กนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เขาได้รับเป็นเจ้าของกรุ๊ป Fisch คืนกลับมาแบบ 100% นะครับเป็นเจ้าของแบบเต็มตัวและหายไปพร้อมกับ Pay to Win คือประมาณว่าดูบิ๊กไปแล้ว แล้วก็ Pay to Win ก็ไปแล้วด้วยประมาณนั้นและบรรยากาศเดิมๆของ Fisch จะกลับมาในช่วงเดือนกันยานะฮะเรากลับมาแล้ว Fisch แล้วก็ DBS อันนี้น่าจะเป็นดูบิ๊กสตูดิโอนะฮะ <laughs> เป็นรูปป้ายหลุมนะครับที่กรุ๊ปนะครับก็ยังเป็น Fishing อยู่อ๋อเจ้าของคือคุณเนทกลับมาแล้วคุณเนทกลับมาเป็นเจ้าของโอ้อ้าวแต่ยังมีดูสมออยู่เลยนะดูสมอยังอยู่ในผู้นำกลุ่มนะฮะลีดดูสมอก็คือกลุ่มของดูบิ๊กนี่แหละคือก็ไม่รู้นะว่าดูบิ๊กไปแบบ 100% หรือว่าให้คุณเนทกลับมาช่วยทำต่อแต่ดูบิ๊กยังถือหุ้นอยู่อะไรประมาณนั้นแต่ตอนนี้ก็น่าจะยากนะเพราะว่า Grow a Garden แล้วก็ Steal Brainrot นะฮะคนเล่นเยอะจริงๆให้เป็นหลักแสนเนี่ยยังยากเลยเกมอื่นตกปลาหายไปพร้อมดูบิ๊ก แต่กลับมาในเกม Fisch พร้อมกับเสื้อ I'm Noob
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob